สบายดียามมืดๆเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ พบกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดดอกอยู่เฮือนเบิดมื้อมื้อเนาะ ลูกชาย
สวัสดีพี่น้องเบิดสุทุกคน กำลังขูดมะพร้าวให้ไหน เตรียม พาเขาลงวัด มื้ออื่นเช้าหรือว่า พรุ่งนี้เช้า เป็น
ขูดมะพร้าวไว้ใส่ข้าวต้ม
ใส่ข้าวเหมา ข้าวเหมากับข้าวต้มตัด
ใส่ข้าวเหมาใส่ข้าวต้มตัด ส่วนอันก็นึ่ง
นึ่งขนม
นึ่งขนมชาวไร่เพิ่นเมือห่อเอาอยู่บ้านโนนหัง นำแม่นำน้องเพิ่น
ขนมมก
อันนี้เด้
แม่น แต่ว่าข้าวต้ม เพิ่นต้มให้เรียบร้อยแล้ว สุกเรียบร้อยแล้ว
ใส่ถั่วมาจะบ่ มีถั่วใส่อยู่
มีถั่ว ลาวบอกว่าไปบ้านน้ำมงแล้วซื้อมาไว้ให้
ซื้อในไส
ถั่วอันนั้นเด้ มาเบิ่งเอื้อยกับน้องพี่น้องเอ้ย เอื้อยกับน้องอยู่นำกันเฮ็ดอะไรอยู่ เฮ็ดอะไรกันอยู่ ฮะ เฮ้ย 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 ดีใจ เฮ้ย เห็นหน้าแม่ดีใจ เอ้ย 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 สบายดีป่ะลุง เขามาอยู่ในห้องกับเอื้อยหลัดบ่ เขามาอยู่ห้องเอื้อยหลัดบ่
สบายดีป่ะลุง
เฮ้ย ดีใจแฮง โดย โดย กินเบิดแล้วขนมนะ แซ่บอยู่บ่ขนมนะ
เบิดแล้วแซ่บ
แซ่บ
สบายดีป่ะลุงไหม สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง สบายดี
หาเห็ดไอ้ เอางามไปจ้ะ เออ หมดหมาดคอจะอีกฮะ
อยาก
อยากนอนแล้วแหละ บางหามลุง บางอย่างที่ดีที่เดี๋ยวดีใจ เห็นแม่มาบ่ เห็นแม่แล้วดีใจบ่ บอกว่า เอ้ย อยากมานำแม่บ่ แม่สิเฮ็ดกินเด้อลูกเด้อ อยู่ในเอื้อยหลัดเด้อ อยู่ในเอื้อยหลัดเด้อ ให้เอื้อยหลัดอาบน้ำมาเลยแล้วนอนเด้อ
สิไปอาบน้ำเลยลูก
เอ้ย นี่ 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 เอื้อยบ่อยู่ก็เมื่อยได้เฮานะพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาลูกชายบ่มีไผเปลี่ยนเด้ อยู่กันสองคน บ่ร่อนก็บ่ค่อยอยู่เฮือนอีกบาดนี้ เฮาก็ต้องอยู่กับลูกชายสองคน ปกติถ้าเอื้อยมันอยู่ เอื้อยก็สิเอาซอย
มาเพื่อน
จ้ะ ฮะ
มาสั่น
เฮาก็สิเบาแน่ เฮาก็สิบ่เมื่อยปานใด อันนี้ว่า
ว้าวว้าวว้าว
อยู่กับลูกชายสองคนบ่มีไผเปลี่ยนเลย กินข้าวกินน้ำก็ต้องรอลูกชายนอนก่อน
ให้นอนยากสุดมื้อนี้
นอนก็นอนยาก ห่วงเล่นหลายกว่านอน
ดู
ได้สิเต็มกล้องเลย อาบน้ำเด้ออาบน้ำเลยนอนก็เอลัดเด้อเด้อให้เอลัดอานอนเด้อ ไม่เห็ดกินก่อนมื้อเช้าสิบ่ทันเด้อ ให้เอื้อยเพิ่นอาบน้ำให้แล้วก็ให้เอานอน โอเคแล้วล่ะละวัน สบายบ่
บาย
สบาย กิ๊บกิ๊บบ่เอื้อยเอาน้อง นะครับเนาะ นะครับอย่าให้เด้อ
เรื่องขี้ดื้อนะ
ป้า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 ดูป้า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  หำ
แนมใส่แนมครัวจะเสียง
ดีอย่าสายอะไร เลย อาบน้ำเลยเนาะเอ้ยเย็นบ่ลูกเย็นบ่ เย็นบ่
อ่าน
นั่งดีๆอย่าเล่นพื้น
มามามาดื้อเธอได้นั่งนี่
อาบน้ำเย็นสบายเลย เย็นสบายเลย เอ้
เย็น
อะไรเลยอาบน้ำให้น้องมันสีหนาว น้องสีหนาว เบิ่งเอื้อยเพิ่นอาบน้ำให้แหมปัดแก้ม ปัดให้อัน หน้ามันบ่เปหลาย <laughs> หัวล้านตบเขา ตบหัวล้านเขา
สบู่มา เย็นบ่ดีใจบ่เนี่ยนะ คันดีใจบ่
เพิ่นมักได้กันน้ำเพิ่นมักอาบน้ำอาบมื้อหนึ่ง3 เทื่อ คันมื้อใดฮ้อนก็4 เทื่อพู้นแหละ ถ้าบ่ฮ้อนปานใดก็อาบมื้อละ3 เทื่อเช้าเที่ยงเย็น อาบน้ำแล้วก็นอนแม่นบ่หำเนาะ
น้ำแรกนี่ฮะก็เอาผลนอนเลยเลยนี่
ให้เอื้อยเพิ่นเอานอน
เนี่ยตื่นตั้งแต่หึง
ตื่นจักโมง
อ้าวตอนไปหาเฮาเท้าวันนอนนี่ก็ตื่นเนาะ นอนก็ตื่นเลยเนี่ยลุกขึ้นมาเกตเสือนั่ง
อันนั้นแม่นเรืออย่างนี้เด้อยาแนวเด้อนะเด้อ จะหน่อยป้าของน้ำคืออันนั้น <laughs> ลุงเอ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วบาท เอ้ยสิมาแต่งโตให้บาทนะ
ลงดอง
ทาแป้งแต่งโตกินนมนอนโอ้คนหูเด้อลูกเด้อ อันนี้กินแล้วบ่ได้สนใจน้ำหยัง ใส่ให้น้องก่อนก็ได้จังอันเน็บมันนะน้ำลัง เบบี้หน่อย เบบี้หน่อยเอ้ย
อาชีให้
<laughs> เอาคำลุงอาบแป้งเลยเออเต้าพูด หัวนมก็สิเบิดแล้วเด้อฮะแป๊บเดียวแล้วได้นมนะ
ทาขี้ให้ทำ
แล้วเรียบร้อย
มื้อนี้กิน
แต่งตัวเรียบ
เบิดนี่แกงขิมแกงขิงรส กินนมเบิดคือกัน
จะอี นอนเด้อวันนี้เด้ออย่าหายหาแม่เด้อ เออหลัดนอนเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยสิได้ไปเฮ็ดกินกว่าบาทนี่ ลูกชายกับลูกสาวอยู่นำกันสองคน เดี๋ยวออกไปเฮ็ดกินข้างนอก ตัดภาพมาที่ครัวพี่น้องเอ้ยครัวบ้านๆ
ครัวลงลุก
บ่ต้องอันมองไปที่พื้นเด้อ เดี๋ยวสิหาว่ามันดำอย่างนั้นจังซี่เนาะมันก็แบบนี้แหละครัวบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
แตกไปแล้วพื้นนะก็ดี
พื้นแตกแตกจะเห็นยังบ่ได้ดอกกระยามันปล่อยไปตาม ที่ยังก็
ตามธรรมชาติ
<laughs> กำลังคั่วไก่พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดไว้เตรียมไว้มื้ออื่นเช้านี่แหละเนาะ
ยังบ่ได้คั่วฮะก็ลกขน
อันนี้บ่แม่นคั่วติถอนขนเนาะ
ถอนขน
ถอนขน เฮ็ดมื้ออื่นเช้า เสียงหยัง มื้ออื่นเช้าถ้าไปเราเฮ็ดมื้ออื่นเช้าเลยก็สิบ่ทัน มันหลายอย่างหลายแนวเนาะ ต้องแกงไว้มื้อเช้าเฮาก็อุ่นแล้วเฮาก็ใส่ถ้วยไปเลย ลงวัดแต่ก็ดีแต่ว่าอยู่พี่นะเขาเจ้าตักบาตรสวย 10 โมง 11 โมงพุ่นแหละเพื่อแล้วนะ บ้านเฮาเนี่ยหัว7 โมงเรียบร้อย7 โมงครึ่ง ขึ้นแต่วัดกันแล้ว
เดี๋ยวน้ำกับท่าน
7 โมง 8 โมงคือแม่เพิ่นนี่สิลุกตั้งแต่3 โมงเช้าเพิ่นลุกมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำฉันแล้วก็บ่ทัน อีกอย่างผ้าขาวมันก็หลายมันเป็นบ้านใหญ่เด้ ถ้าไผลงน้ำลังผ้าขาวน่ะก็สิได้อยู่นอกมุ้งยาคู่น่ะก็สิบ่ได้กินดอก
เอาคือกันแล้วหมื่นถ้าต้องลงก่อนหมู พระเขาจะสิอยู่หน้าหมู มันจะสิห่อยาคู
นั่นน่ะเพราะว่ามันหลายได้เต็มเบิดเลยจักสิกินผ้าใด
ลงสวยกับบ่ห่อยาคูแล้วหมู
โอ้ยยาคูองค์เดียว จากถอนคนแล้วก็สิมาขัวพี่น้องสิแกงให้เนาะเราต้องขัวก่อน ขัวให้มันหอมก่อนจังหน่อย เนาะ ปรุงไปเลย น้ำปลาแดกจังหน่อย ขัวมันสุกแล้วเราสิใส่น้ำกระเบื้อกับมัน เก็บเอาไปบอกเอ้ย เอามะขามก่อนพี่น้องเอ้ย ขามหน่อยไปใส่น้ำ ใส่แกะข้าวอะไรเนาะใส่ทั้งหน่อย เดี๋ยวผักเราสิใส่แกงไก่พี่น้องเอ้ย ใส่ใบบักยมเด้อ แกงไก่ใส่ใบมักยม ใบมักยมหรือใบมะยมเนาะ เอิ้นได้ทั้งสองอย่างอะไร แซ่บได้พี่น้องเอ้ย เนาะผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่ง แซ่บสำหรับเฮาหรือว่า ขึ้นอยู่กับคนมักบ่หรือในใด คดแล้ว ใบอ่อนมันเด้ยอดมันอ่อนมันนะเอามาแกงใส่แม่นใบแก่ได้พี่น้องเอ้ยใบแก่แกงบ่ได้ได้กินบ่ได้เนาะเขียวบ่แหลก เต็มหม้อเลย เต็มผมน้ำมันหยกมันหยกมันก็หน่อยหนึ่งบ่ได้ดอก ที่ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยแกงไก่เฮา แกงไก่แบบบ้านๆ แล้วอะไรได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้สุกเรียบร้อยเนาะ พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟก็เสิร์ฟมื้ออื่นเช้าพุ่นละ ผักสุก ใส่นี่แหละสุดท้าย แนวที่มันหอม ผักอีตู่หรือว่า อีหยังก็ ลืมเลย ใบแมงลักอ๋อลืม บ่ได้ไปกรุงเทพได้หึงแล้วก็ลืมเลย อยู่บ้านเฮาก็เอิ้นแบบบ้านเฮาเลยเนาะผักอีตู่บ้านเฮาเอิ้น ในสวนเฮาเนี่ยบ่ได้อึด แนวนี้นะ เบี้ยมันก็หลายเบี้ยน้อยๆน้อยๆนะมันเปิดขึ้นมาใหม่ ปีนี้บ่อึดกิน ปลูกไว้ เดี๋ยว ประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นจังได น่ากินบ่เนาะ แกงไก่บ้านเฮา บ่แม่นไก่พันธุ์เด้ ไก่เลี้ยงนี่ไก่ละไก่บ้าน มันก็สิแซ่บกว่าไก่พันธุ์หรือว่าแล้วแต่ผู้มักบ่เป็นแนวใด เนาะสำหรับเฮากับไก่นี่แหละแซ่บ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย เด็กแล้วเนาะ ลูกชายก็นอนเลย เอารอนเป็นคนไปเอานอน เอ้ยเอานอนบ่นอนบ่ยอมนอน ไปแล้วพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี